ญากันว่าตอนเย็นเราจะมีไอติมให้มินน้อยป่ะ โอเค ได้กินข้าวกันกินข้าวกัน มีซอสแม็กกี้ป้าแอนใส่ให้แล้วนะคะ ตอนเย็นได้กินไอติมแน่นอน ถ้าถ้าพี่ฟางไม่ซื้อมาให้ป้าแอนจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อให้ ครับ ร้อนไหมร้อนไหมร้อนบ่ ร้อนบ่อ๋อเดี๋ยวเป่าก่อนเป่าก่อน ไหม
ไหน ไหน
อืม อะไรนะ อืมอะไรเอ่ย อืมอันนี้คือยืนผิงแดดนะ ยืนผิงแดดเพราะว่า มันหนาว มันหนาวอยู่ นะวันนี้ลุงไปกกอก นะไปธุระ มีย่าชิป้าไทยบ้านแล้วก็ป้าดา อ่ะ
แม่เรียนอยู่กับ
อืมอ่ะลูกอ่ะ
เรียนอยู่กับย่าชี
ย่าชิ ย่าชิไปธุระอ่ะลูกอ่ะ อ่ะ
ที่แบบ ที่แบบ
อะ กินลูกเดี๋ยวไม่ได้กินไอติมแล้วตอนเย็น อืม เขาบอกว่าถ้าจะกินไอติมต้องกินข้าวอย่างที่ป้าแอนบอก อืมเพราะว่าป้าแอนใจดี
แล้วก็กินผักตอนหลัง
อ๋อผักชะอมผักชะอมกินได้
ก็กินผักตอนหลัง
เออผักชะอมกินได้กินเลย อืม
ให้กินผักตอนหลัง
อ๋อค่อยอ๋อกินผักตามหลังเยี่ยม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  <laughs> โอ้หนาวหนาวหนาวยาวก็ยืนหนาวหนาว ป้าแตนก็ไปเนาะป้าแตนก็ไป bye bye ป้าแตนยังป้าแตน bye bye ป้าแตนป้าแตนดิ เรียกป้าแตนดิ แตน
อะไรก็
เอาเอาหันไปมองเลโก้ อืม ดิ่งดิ้งดิ่งดิ้งดิ่งดิ้ง ดิ่งดิ้งดิ่งดิ้งดิ่งดิ้ง อ่ะ อ่ะเอาผักชะอมหลุดเลยผักชะอมข่อย อันนี้อันนี้ผักเยอะกว่าอันนี้ ปากเยอะกว่าอ่ะ
ผักมันเยอะไปกินไม่หมดแน่
เอออ่ะอ้าปากเร็วคนเก่งหนึ่งสองสาม
กินไม่หมด
โอ้ยังกินไม่หมด <laughs> ยังกินไม่หมดเลยจะป้อนอีกแล้วอ่า <laughs> โอ้ยไอ้หยางเนี่ย ไอ้หยางเนี่ยเพิ่งตื่นบ่ <laughs> เพิ่งตื่นบ่อืมอืม อืม อ่ะลูกอ่ะ อ่ะอ้ำอ้ำ อืมจ้ะเป่าให้เดี๋ยวเป่าให้ เก่งมาก
อันนี้ทำ
อ่ะอ้ำอ้าปาก
อันนี้ทำ
ฮะ โอ้อันนี้มันทำบอดเดี๋ยวตีให้อ่ะ เอออ้ำเก่งมากเก่งมากมินน้อยเก่งมากเลย เรากอดกันยืนกลางแดดอบอุ่นสดชื่นอบอุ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 ่น อบอุ่นจริงๆนะแม่คุณเอ๋ย เอ้ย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  <laughs> อุ้ยกินชะอมเขาบอกว่ากินชะอมอร่อยอร่อย ที่นี่เขาเรียกว่าผักเน่า ผักเน่า <laughs> ไม่ใช่เน่าอย่างนั้น ภาษาที่นี่ภูไทยเขาเรียกผักเน่าเออเข้าใจไหมผักเน่านะ อืม อืม โอเค understand yes
แม่หนูจะอยู่กับใคร
อะอะไรนะ
แม่หนูจะอยู่กับใคร
อ่ะก็อยู่กับป้าแอนไงเออ bye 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 ป๊าดโดนแน่เลยนี่นี่โดนแน่เลย
แม่ กับ ย่าชี
นี่ ไปแล้วโดนแน่เลย ดีแล้วอินมีน้อยไม่ได้ไปด้วย แล้วไปแล้วโดนแน่เลยเฮ้ย โดนอะไรแบบนี้น่ะแหลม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  แหลมแหลมแหลม อะไรงู งูฉก ดีนะมินน้อยไม่ได้ไปถ้าไปก็เจออย่างนี้ อย่างนี้ไงเออเอาลูก อืม
ไปกันทุกคนเลย
ยังป้าปุ๊ก็อยู่นี่ ป้าปุ๊ก็อยู่ ลุงเสือก็อยู่อ้าว อ่ะป้าแอนก็อยู่ อืมเดี๋ยวตอนเย็นมาก็กินไอติมอร่อยอร่อยเลยทีนี้ ฮะอิ่มแล้วบอกเอาอีกคำหนึ่งนะอ่ะอีกคำหนึ่ง
ข้าว
เอากินแต่ข้าวโอเคได้เลยค่ะอ้ำ อ่าเดี๋ยวป้าแอนไปเอาน้ำมาให้นะ อืม อืมเก่งจังเลย
เอาหมดเลยเหรอ
อืม เดี๋ยวป้าแอนเอาน้ำให้นะแป๊บหนึ่งโอ้เลยกินทีหลังเลย
กินดิ้งทีหลัง
เลยเลยเลยอ่ะอ่ะ กี่โมงแล้วเรา ไปรอรถนักเรียนกันเถอะ โอ้โห ดื่มน้ำเยอะมากเลย ถ้าปวดฉี่ก็บอกคุณครูนะลูกนะ คุณครูคะมินน้อยปวดฉี่ค่ะ อะไรอย่างเงี้ย เออ เพราะว่าดื่มน้ำเยอะมากเลย ค่ะ พอดีเอสเอ็นไม่ได้เอาข้าวให้ให้มินน้อยเยอะ นะ เอาข้าวนิดเดียว เพราะว่า เอ่อ ถ้าเขากินไม่หมดเนี่ยมันก็จะเนาะ นะ ก็เลยเอานิดเดียว <laughs> เอาแค่คำสองคำสามคำ <laughs> เพราะเด็กมันไม่ได้กินเยอะ คุณยานิสาสวัสดีจ้า <laughs> สวัสดีค่ะ โอ้ยอากาศเย็นจังเลยมินน้อย
เมื่อวานเพิ่งกินข้าวไป้แล้ว
โอ เมื่อวานก็กินข้าว เมื่อกี้ก็กินข้าว อืม น้องแอนย่าไม่อยู่เหรอย่าไปกกอกค่ะ ลุงป้าไปกกอกนะคะ ไปทำธุระ มีป้าดาป้าไทยบ้านไปด้วย ไหนไปหาใครเราจะแวะไปทักทายใครก่อน ลุงเสือไปส่งหนูไหมอ้าวลุงเสือไปไหนแล้ว ไหน นู่น ใครนู่น นู่นใคร ใคร ใคร ลุงเสือไปส่งหนูไหมว่าไง
เราไปฟังหนูไหม
โอ้โหทำไมลุงเสือแต่งชุดออกกำลังกายบ่นั่น เออ น้องแอนมีลูกสาวเพิ่ม ใช่ค่ะ มีลูกสาวเพิ่ม <coughs> บอกป้าปุ๊สิป้าปุ๊ไปส่งหนูไหม
ถ้ามือไม่เจอหนูไหม
<laughs> ไปส่งขึ้นรถ <laughs> กินเสร็จแล้วจ้า ใครป้อน ใครป้อนบอกป้าปุ๊สิ ป้าแอน <laughs> โอ้ยบอกลุงเสือยัง ไปบอกลุงเสือยัง ลุงเสือ ไปส่งหนูไหมว่าอย่างงี้
เอาเหลือไปส่งหนูไหม
<laughs> <laughs> เออ
ก็ไปโรงเรียน
เอาก็ไปโรงเรียนไงลุงเสือ เออ ลุงเสือก็ไปโรงเรียนไง เออ เนาะ ได้อะไรไปเรียน ได้อะไรไปเรียน อ่ะมีมีอะไร โชว์หน่อยสิ ได้อะไรไปเรียน ได้ได้อะไรไปไปโชว์หน่อยสิ
เฮ้ย
<laughs> เอ้า โอ้โห ในบริการรถด้วยนะเนี่ย บริการรถดีมากเลยเนี่ย
ถ้ากลับมาใส่สีแดงเหมือนป้าแอนเลยนะ
นะ จ้ะอ่ะ เออ ป้าแอนวันนี้ใส่สีส้ม เสื้อแขนยาวสีแดง เพราะว่าถ้าไม่ใส่แขนยาวมันก็จะร้อนนะลูก เออ เดี๋ยวผิวจะดำ เพราะมันดำอยู่แล้วไง อย่างง อย่างง อย่างงดิ <laughs> อยู่อยู่กับมินน้อยนี่มีความสุขมากเลยนะ <chuckles> เพราะว่าเขาเริ่มฉลาดขึ้น <chuckles> เขาเริ่มฉลาดขึ้น ช่างเจรจาขึ้นเลย เลยพูดกันรู้เรื่อง <chuckles>
แล้วกระเป๋าไปไหนอ่ะ
กระเป๋าไปไหน อยู่ อยู่ใคร นี่ อยู่ด้านหลัง
อ๋ออยู่ด้านหลัง
อ่า เขามีที่เก็บกระเป๋าด้วยนะลุงเสือ อืม อ่ะ ไป เดี๋ยวเราไปรอรถไป บอกลุงเสือไป เราไปส่งหนูด้วย
ไปจริงแล้วนาย
<laughs> <laughs> ดูทำหน้า <laughs> ดูทำหน้า <laughs> เออ ตอนเย็นไปรับถึงโรงเรียนเลยเนาะ ใช่ไหม ให้ลุงเสือไปรับถึงโรงเรียนเลยไหม เออ <laughs> ลุงเสือมีรถยนต์ไปรับได้ อืม ไป ไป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  <laughs> เดี๋ยวเราจะรอตรงนี้แหละ เราไม่ได้ไปประตูนั้นหรอก เราจะรอประตูนี้ นะ เก่งมากมินน้อยไปโรงเรียนใช่ค่ะมินน้อยเก่งน่ารักมาก ไปโรงเรียนเองนะคะ ไปโรงเรียนเองได้แล้ว อ่า เราก็จะมารอรถตรงนี้นะคะ เพราะตรงนี้ดีกว่าตรงนู้น เพราะตรงนู้นมีอะไร มีโคลนใช่ไหมตอนเย็นสัญญากับมินน้อยว่าจะซื้อไอติมรสอะไรคะ เอารสอะไรลูก รสอะไร สตรอเบอรี่เปล่า สตรอเบอรี่อันใหญ่อันเล็ก อันใหญ่นะคะจ้ะนะก็บอกพี่ฟางให้ซื้อมาแล้วถ้าพี่
อะไร
ถ้าพี่ฟางไม่ซื้อให้ เดี๋ยวป้าแอนขี่รถไปซื้อให้
อะไร
ว้ายง่วงนอน <laughs> อาปากเลย <laughs> เอฟ ซี บอกมินน้อยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สวยๆ แล้วพูดเพราะๆลูก
สวัสดีค่ะ
<laughs> อันนี้ก็ขี้เล่นขี้เล่น <laughs> นะเช้าเข้ามาดู อืม ส่วนไอ้แดนก็อยู่วังปู่นะคะ อยู่ดูแลวังปู่เนาะ อยู่ต้อนรับนะคะ วันนี้เวรย่าชีอยู่โดม แต่ไม่ไม่เป็นไรค่ะ พวกเราก็ว้ายพวกเราก็ช่วยกันดูแลค่ะนะจ้ะช่วยกันดูแลใครอยู่ก็มาดูแลเนาะนะคะ เดี๋ยวก็จะเก็บใบมงใบไม้ด้วยนะคะจ้ะเดี๋ยวก็ป้าดาไม่อยู่ก็ไม่เป็นไรไอ้แดงก็จะลาดตระเวนเก็บใบไม้เนาะบางทีช่วงนี้แบบเขาเรียกว่าใบไม้มันผลิมันผลิใบใหม่ ทีนี้มันก็ร่วงเยอะ มันก็ร่วงเยอะนะคะ บางทีเราไม่ได้มีงานอะไรก็นี่แหละค่ะ เก็บใบมงใบไม้นะคะจากก็อาจจะมีคลิปเก็บแต่ใบไม้อย่างเงี้ยนะคะ ก็ เอฟ ซี ก็ช่วยดูด้วยนะ
เอ๊ะรถไหนอ่ะ
นะคะ อ่ารถอะไรแล้วเนี่ยสี่สิบแล้วเนี่ยเดี๋ยวรถก็มา เดี๋ยวรถก็มา ว้าวไลน์นี้มีสาวน้อยด้วยนะคะจ้า
ลุง ลุงแบบมาส่งด้วย
เออลุงเสือมาส่งด้วยนู่นเดี๋ยวลุงเสือมาส่งนะคะจ้ะก็อยู่ที่นี่ก็คือเราก็รักเขาเหมือนหลานแหละลูกหลานคนหนึ่งน่ะเออถึงแม้ไม่ใช่ลูกเราเราก็รักเขาเหมือนหลานเออคือคือมันความใกล้ชิดไงความใกล้ชิดแล้วก็ เขาเรียกว่าเขาก็น่ารักน่ะอืมเขาก็น่ารักแล้วเราก็ได้ถ่ายคลิปเขาด้วย ค่ะ ก็เวลามีอะไรก็ซื้ออะไรให้เขากินนะก็คือมีรายได้จากการที่เราได้ถ่ายคลิปเขาด้วยไงจ้ะบางทีก็ให้ให้ค่าขนมบางทีก็เอ่อให้เงินไปซื้อขนมบ้างบางทีก็ให้เอ่อขนมกินบางทีก็ซื้อไอติมให้กินนะคะก็แล้วแต่บางช่วงบางจังหวะนะคะว้ายนักเรียนหาวต้องปิดปาก
โอ้ยได้จ้า
<laughs> นักเรียน นะคะ น้ำมูกไหลนะเนี่ย
น้ำตาไหลเลย
เออ น้ำตาไหลเลยป้าแอนน่ะน้ำมูกไหลน่ะนะคุณอินดาสวัสดีค่ะ <laughs> ดู ให้เช็ดไหม <laughs> ไม่มีกระดาษทิชชู่เช็ดเช็ดเสื้อนี่แหละลูกเอ้ย เออเช็ดเสื้อนี่แหละ คุณสายญี่ปุ่นก็เรียกว่าคิเร คุณแววสวัสดีครับพี่แววด้วยนะคะอ้าวบอกว่าคิเรผ้าหล่นเลย <laughs> เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันเคี้ยวมันเคี้ยวจังเลยนู่นอุ้ยใครมาส่งนี่ใครเดินมามามาลงมาเร็ว
อะไร
เร็ว แป๊บแป๊บแป๊บ
เอาก็ให้อุ้มก็ให้อุ้ม
โอ้โหเสือเสือเสือเลิกกลองพอเสือเลิกกลอง
ก็ให้อุ้มก็ให้อุ้มโอ้วิ่ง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 
มีมีเด็กตาแดงๆด้วยใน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 รถ
เหรอ
<chuckles>